เสร็จแล้ว
จอ Oppo จอ OPPO A หนึ่งเจ็ด หลังจากทดสอบทดลองแล้วมั่นใจแล้วก็มาประกอบ
အဲ့နားကျွန်တော်အဲ့နားလေ
นี่จอมีขายนะ OPPO A หนึ่งหก
တောင် မျက်နှာ လေးရ
A หนึ่งเจ็ด
နော်လောက်နေသူနေရတယ်
ทดสอบทดลองมั่นใจแล้วเราก็แกะเลยวอยนี่ใบรับประกันออกฉีกขาด
ရတယ်
เรียบร้อย
ဟိုကိုကတော့ညာဟို ကြောင်ညာကို ကတော့
สิทธิ ประกันหายไปทันทีทันตาเห็น
နော် အဲ့တော့မျက်နှာလေးဟိုဝါ အဲ့နော်
ติดกาววิธีติดกาวเราก็ติดตามนี้ก็ได้ครับ ถ้าไม่ชำนาญการเนี่ยติดตามบ่ารับกาวนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย
ကျွန်တော်လည်းမျက်နှာဝါအဲ့ နော်
โชว์ชำนาญการสักหน่อย
မျက်နှာ ဖောင်းနေ
ชำนาญการแล้วเราก็จะติดตามนี่เนี่ยเฉียงเฉียงเข้าไปติด หยอดตามแบบนี้เลยนี่ ชำนาญการหยอดเฉียงเฉียงไปนะเดี๋ยวมันจะเข้าจอ นี่ติดอันนี้จะไม่เข้าจอปึ๊บ
ကိုကတော့ကြောက်တယ်ငါတော့လာတော့ငါပေးတော့တရားနှစ်ဆယ်
ตรงใสๆนี่ก็
သုံး
ตัวเซ็นเซอร์นี่เราก็จะไปหยอดนะไม่งั้นเดี๋ยว แต่ว่าต้องมีกาวอยู่ตรงนี้บาบาตรงนี้กาว แต่ว่าใสๆอย่าไปใส่มัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ดับ ไม่งั้นจอจะไม่ดับ เวลามีคนโทรเข้ามาเวลาสนทนา เวลาสนทนาแล้วแสงมันจะสว่างไสวตลอดปกติแนบหูมันต้องดับ ถ้าเซ็นเซอร์ไม่เสียนะครับผม นี่ เรียบร้อยแค่วางเฉยๆเขาก็เข้าบ่าเขาแล้วครับผม ถ้าเคสไม่เบี้ยวไม่อะไรนะครับผมเนี่ยเข้าบ่าสวยงาม แทบจะไม่ต้องกดเลย